สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen กับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick a Card กันนะคะขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
Can we get back on the same page tonight? Can we stay? And why don't
หัวข้อของเราวันนี้นะคะก็คือ เขาชอบเราในแบบที่เราเป็นไหมนะคะ เขาชอบในสิ่งที่เราเป็นหรือเปล่านะคะ เขารู้สึกยังไงกับการที่เราเป็นเวอร์ชั่นนี้เป็นตัวเราแบบนี้ เขาโอเคใช่ไหมนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะ เป็นคำถามที่น่ารักมากๆค่ะ พอดีเมื่อวานควีนได้มีโอกาสดูคิวด่วนนะคะ ให้ลูกค้ารายหนึ่งที่น่ารักมากเลยนะคะ เขาตั้งคำถามได้น่ารักมากๆ แล้วเขามีการใช้emoticon ที่น่ารักมากเลยควีนก็รู้สึกเออน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยควีนก็แอบขอยืมมาเลยกันพอเปิดไพ่แล้วเห็นคำถามนี้แล้วรู้สึกชอบอ่ะรู้สึกว่าเขาชอบเราที่เราเป็นเราไหม คือมันเป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ นะ มันดีกว่าแบบฉันต้องทำยังไงให้เขาชอบเรา สู้เราเป็นตัวของตัวเอง เป็น the best version of yourself แล้วดูว่าคนที่เข้ามาเขาชอบเราหรือเขาพยายามที่จะเปลี่ยนเรา มันเป็นตัวตัดสินได้เลยนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยเขา deserve you จริง ๆ หรือเปล่า literally deserve you หรือคนคนนี้ไม่ได้คู่ควรกับการเป็นพ่อของลูกเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้เนี่ยจะช่วยเรา clarify ผู้ชายในชีวิตของเรา หรือคนที่เรานึกถึงได้มากขึ้นนะคะว่า เขาคู่ควรที่เราจะเอาใจลงไปเล่นด้วยไหม คู่ควรกับการที่เราจะทุ่มเทลงไปหรือเปล่านะคะ ถ้าวันนี้ทุกคนได้เห็นคำตอบแล้วนะคะ ก็จะได้รู้เลยค่ะว่าเป็นอย่างไร
แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆ จนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ
เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด สาม กองให้กับทุกคนได้เลือกนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะเลือกน้องโครกูนะคะ สิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่นะคะ โดยเราจะใช้ภาพของคุณพิกเลตเพนนะคะ เดี๋ยวควีนว่าจะไปสั่งเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่า Baby Yoda น่ารักมากนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยควีนก็จะเอาคอลเลกชันหนึ่งกับคอลเลกชันสองนะคะ มารวมกันเลยนะคะ ทุกคนเลือกกันเลยนะคะว่าน้องโครกูตัวไหนภาพไหนที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ โดยภาพแรกค่ะคือน้องโกรกูที่กำลัง กินคุกกี้นะคะ น้องแบบชอบกินคุกกี้เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะคะนะนี่คือกองที่หนึ่งค่ะ กองที่สองนะคะก็คือน้องโกรกูที่มองกระจกนะคะ น้องมีความมองกระจกหนึ่งกลุ่มนะคะ มีความเป็นวินเทจนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยว Queen swap ให้กับทุกคนไปดูนะคะ แบบจุกๆด้วยฟังเพลงเพราะๆกันไปเลยเต็มๆนะคะ ไม่ต้องเครียดค่ะ และก็สุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ ก็คือ this one ค่ะ น้องโกรกูที่เขา กำลังวิ่งไล่จับลูกบอลนะคะนะ ขออนุญาตขยับเจ้าตัวเล็กตัวนี้มาไว้ตรงนี้นะคะ รักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารัก ได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องโกรกูด้วยนะคะ สิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่นี้นะคะ มีโจ๊กเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะคะ มีคนดูคลิปควีนนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าน้องเบบี้โยดามีชีวิตนะคะ เป็นลูกเทพของควีน <laughs> ควีนว่าน่ารักดีนะ คือน้องก็อาจจะมีชีวิตจริงๆก็ได้นะคะ ใครก็จะไปรู้เพราะน้องก็ดูรับลูกเข้ากับควีนได้ราวกับว่าน้องมีชีวิตนะ และครั้งควีนก็สงสัยตัวเองเหมือนกันค่ะ ว่ามีอะไรที่ซ่อนอยู่ในน้องเบบี้โยดาหรือเปล่านะคะ นะเออ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่ารักดีนะคะ น้องแบบรู้เรื่องใช่ไหมเออเนี่ย เล่นลูกได้ดีมากรับลูกได้ดีมากเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนถ้างั้นพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะคะว่า เขาชอบในแบบที่คุณเป็นไหม Let's get started ค่ะ
My love language is your time and attention. Won't you give some of it to me? I've been lonely lately. I've been feeling neglected, and I want you to show me. Can we get back on the same page? Tonight, can we stay? And why don't you talk to me, talk to me? Let's start a conversation. When you spend your time with me, you're speaking my love language. Talk to me, talk to me. We don't need a translation. When you spend your time with me, you're speaking my love language. My love language is your love and affection. Won't you give some of it to me? Yeah, I need you present. Instead of giving me presents, you're not getting off that easily. Oh, can we get back on the same page? Tonight we can stay in Why don't you talk to me, talk to me? Let's start a conversation. When you spend your time with me, you're speaking my love language. Talk to me, talk to me. We don't need a translation. When you spend your time with me, you're speaking my love language.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโครกูกินคุกกี้นะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ว่าอะไรก็คือหัวข้อนี้หัวข้อของเราวันนี้คืออะไร มื้อเขาชอบเราในแบบที่เราเป็นตัวของเราเองไหม ชอบเราไหมที่เป็นแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในความเป็นตัวของตัวเองของคุณ คนของคุณนั้นเขาคิดยังไง เขาชอบในแบบที่คุณเป็นหรือเปล่า ถ้าเขาชอบก็ถือว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยผ่านเป็นแฟนแล้วไม่น่า toxic แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ชอบ คุณก็ต้องกลับมาพิจารณาดูอีกทีนึงว่าคนคนนี้เนี่ย deserve you literally deserve you จริงๆ หรือเปล่านะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรสำหรับ energy ที่ได้รับเลยนะคะ ควีนรู้สึกว่าคนของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบเอาชนะนะคะ อาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองหนึ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็เป็น self-center สำหรับบางคนเลยนะคะ นั่นคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้นะคะ มาถ้างั้นนะคะเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ที่ได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ และก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนการควีนก็จะรู้สึก appreciate มากๆเลยค่ะ ใบแรกเลยค่ะก็คือ Five of Swords นะคะ โอ้ The next one นะคะก็คือ Ace of Swords นะคะ And the last one เลยค่ะก็คือ Queen of Pentacles ค่ะ ควีนขอคิดก่อนนะคะว่าจะตั้งอย่างไรไม่ให้หล่นดีนะคะ โอเค น้องไม่หล่นละ ควีนอยากจะบอกแบบนี้เลยนะคะว่าคนของคุณชอบในแบบที่คุณเป็นคุณค่ะ บางคนอาจจะเป็นคนปากแจ๋ว บางคนอาจจะเป็นคนที่อบอุ่นใจดี บางคนอาจจะเป็นคนที่รอเป็นรอเก่งนะคะ บางคนเนี่ยเป็นคนที่พร้อมไฟในทุกๆสถานการณ์ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนยังไงนะคะ เขารักในแบบที่คุณเป็นคุณ เขา appreciate ในแบบที่คุณเป็นคุณ และเพราะคุณเป็นตัวของคุณเอง มันเลยทำให้เขาอยากจะเอาชนะใจคุณ มันเลยทำให้เขาอยากจะรู้จักคุณมากขึ้น อยากจะใกล้ชิดกับคุณมากขึ้น อยากจะ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ คุณรู้สึกว่าคนของคุณนะคะ หลายครั้งที่หงุดหงิด ที่บางทีคุณก็ไม่ได้ดั่งใจเขา หรือว่าบางทีคุณก็ขัดใจเขาบางอย่าง แต่เขาก็ยังชอบคุณในแบบที่คุณเป็นอยู่ดี และในสิ่งที่คุณเป็นนั้น มันทำให้เขามีความสุข ถึงบางอย่างมันจะดูขัดใจก็ตาม แต่ก็แบบก็ไม่เป็นไรอ่ะ เพราะมันคือความแตกต่าง และความแตกต่างตรงนี้แหละ คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดี คือสิ่งที่ทำให้ โลกใบนี้มันงดงาม นะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณและเขาจะต่างกันราวกับฟ้าดินยังไงก็ตาม หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่รอคอยเป็นรอคอยเก่งนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นใจดีอ่อนโยน หรือคุณอาจจะเป็นคนที่พร้อมไฟพร้อมสู้ บางคนอาจจะแบบปากแจ๋วอย่างที่ควีนพูดไป คือไม่ว่าคุณจะเป็นคนยังไง เขารักและเคารพในแบบที่คุณเป็น และเขาก็อยากจะให้คุณเป็นตัวของตัวเองอย่างต่อเนื่อง และเขาสนับสนุนให้คุณเป็นตัวของตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ เพราะว่าเขารักในแบบที่คุณเป็น เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เขามารักคุณ เพราะทุกวันนี้เขาเองก็รักคุณ เขาเองก็ชอบคุณในแบบที่คุณเป็นอยู่แล้ว เพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้พูดมันออกมา หรือว่าอาจจะทำเป็นแบบนิ่งๆบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ยัง ยังแคร์คุณนะคะ แล้วก็ ยังรักในแบบที่คุณเป็นจริงๆค่ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวระหว่างคุณและเขาเป็นยังไงนะคะ หรือว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง หรือเขาคิดยังไงกับคุณ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเขาที่คุณอยากจะรู้ อยากจะให้ควีนช่วยส่องใจของเขานะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ See you all in the next video นะคะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คนที่เลือกกล่องที่สองนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโกรกูที่กำลังมองกระจกนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ว่าอะไรก็คือหัวข้อนี้หัวข้อของเราวันนี้คืออะไร มื้อเขาชอบเราในแบบที่เราเป็นตัวของเราเองไหม ชอบเราไหมที่เป็นแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในความเป็นตัวของตัวเองของคุณ คนของคุณนั้นเขาคิดยังไง เขาชอบในแบบที่คุณเป็นหรือเปล่า ถ้าเขาชอบก็ถือว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยผ่านเป็นแฟนแล้วไม่น่า toxic แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ชอบ คุณก็ต้องกลับมาพิจารณาดูอีกทีนึงว่าคนคนนี้เนี่ย deserve you Literally deserve you จริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไร ควีนรู้สึกว่า energy ของชาวต่างชาติมาแรงมากๆเลยนะคะ และควีนก็รู้สึกถึง energy ที่เกี่ยวข้องกับ Twin Flame นะคะ เป็นไปได้ว่าบางคนในที่นี้อยู่ใน Twin Flame Relationship นะคะ และควีนก็รู้สึกถึง energy ของคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการบินนะคะ แอร์สจวตนักบินนะคะทำงานบนเครื่องบินนะคะ หรือว่าคนที่มีการเดินทางบนเครื่องบินบ่อยนะคะ และควีนรู้สึกถึงคนจีนที่เด่นมากๆด้วยนะคะ จีน เกาหลี สิงคโปร์ คือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ แรงมากเลยนะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่าไพ่ที่ได้รับคืออะไรบ้างนะคะ
และก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนการควีนก็จะรู้สึก appreciate มากๆเลยค่ะ
นะคะ The Emperor นะคะ The next one นะคะก็คือ The of Cups นะคะ and the last one ค่ะก็คือ Eight of Wands นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเขาชอบในแบบที่คุณเป็นค่ะ ชอบในแบบที่คุณเป็นแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนคุณ และที่เขาเข้ามาจีบคุณเข้ามาคุยกับคุณ ก็เพราะว่าคุณเป็นในแบบที่คุณเป็นนั่นแหละ ถึงบางทีคุณอาจจะพยายาม control ความสัมพันธ์ให้เป็นไปในแบบที่ต้องการ และตัวเขาเองก็พยายามจะ control ความสัมพันธ์ให้เป็นไปในแบบที่เขาต้องการด้วยเหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ทั้งคุณและเขาต่างมีความเข้ากันได้ที่ดีมากๆควีนรู้สึกว่าเขาชอบในแบบที่คุณเป็นควีนรู้สึกว่าคุณและเขามีความสนใจในหลาย ๆ ด้านที่เหมือนกันนะคะ คุณและเขามีพลังงานบวกที่ดีต่อกัน และบางคนเนี่ยอาจจะสนใจในเรื่องธุรกิจเหมือนกันด้วยนะคะ อาจจะมีเพื่อนร่วมกันด้วยนะคะ ซึ่งเอาเป็นว่าคนของคุณเนี่ยเขาชอบในแบบที่คุณเป็นจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเขาโอเคไหม เขาโอเค ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร และก็อยากจะให้เราสองคนยังคง continue ในการเรียนรู้จากกันมากขึ้นอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ continue ในการเข้ากันได้อย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไปเจอเพื่อนร่วมกันก็ sharing สิ่งดีๆให้กันและกัน เขาอยากพาคุณไปเจอเพื่อนของเขา และตัวเขาเองนะคะ ก็อยากให้คุณเนี่ยพาเขาไปเจอเพื่อนของคุณด้วยนะคะคือรู้สึกว่าเขารู้สึกสนุกแล้วก็ happy เวลาที่อยู่กับคุณเวลาที่มีคุณอยู่ในชีวิตและมันเข้ากันได้ดี และเขาชอบที่มันเป็นแบบนี้ และเชื่อว่าเมื่อเขาพร้อมที่จะมี relationship ใช่ไหมโกกู ใช่ไหม ถ้าเขาพร้อมที่จะมี relationship ถ้าเขาพร้อมที่จะมีแฟนเนี่ย มันก็ต้องเป็นคุณแหละ เพราะทั้งคุณและเขาเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อคู่กัน ถูกสร้างมาเพื่อเป็นของกันและกัน และเขาดีใจมากที่ได้พบกับคนอย่างคุณ และโชคดีที่มีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆ เพราะฉะนั้นสรุปเลยค่ะ เขารักทุกอย่างที่เป็นคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกล่องที่สองค่ะ โอ้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะคะ ขอให้ความสัมพันธ์ปังปุสุดๆไปเลยนะจ๊ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวระหว่างคุณและเขาเป็นยังไงนะคะ หรือว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง หรือเขาคิดยังไงกับคุณ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเขาที่คุณอยากจะรู้ อยากจะให้ควีนช่วยส่องใจของเขานะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ See you all in the next clip video นะคะ Bye สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโกรกูที่วิ่งไล่จับลูกโบนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ว่าอะไรก็คือหัวข้อนี้หัวข้อของเราวันนี้คืออะไร มื้อเขาชอบเราในแบบที่เราเป็นตัวของเราเองไหม ชอบเราไหมที่เป็นแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในความเป็นตัวของตัวเองของคุณ คนของคุณนั้นเขาคิดยังไง เขาชอบในแบบที่คุณเป็นหรือเปล่า ถ้าเขาชอบก็ถือว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยผ่านเป็นแฟนแล้วไม่น่า toxic แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ชอบ คุณก็ต้องกลับมาพิจารณาดูอีกทีนึงว่าคนคนนี้เนี่ย deserve you literally deserve you จริงๆ หรือเปล่านะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับ energy ที่ได้รับนะคะควีนรู้สึกว่าทั้งคุณและเขาต่างเป็นโชคชะตาของกันและกันนะคะ ต่างเป็นของขวัญอันล้ำค่าของกันและกันอย่างแท้จริงค่ะควีนรู้สึกว่าคุณและเขาคือพรหมลิขิตและนี่คือเนื้อคู่ soulmate คู่แท้คู่ชีวิต คู่ที่รอคอยกันมา แต่ไม่ใช่ twin flame อาจจะเป็น twin flame ก็ได้แต่ควีนรู้สึกถึง energy ที่มันไม่ได้ยากเหมือนกับ twin flame อะมันเป็น energy ที่มันเหมือนถูกสร้างมาเพื่อกันอย่างแท้จริง และถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เจอกันได้คุยกันความสัมพันธ์เนี่ยแม้มันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่มันก็จะไม่ได้มากเท่ากับคู่แบบ twin flame อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะควีนรู้สึกว่า มันเป็นพลังงานที่บวกมากๆเลยนะคะนะโอเค ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาชอบในแบบที่คุณเป็นไหมค่ะ
และก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนการควีนก็จะรู้สึก appreciate มากๆเลยค่ะ
The first one นะคะก็คือ Ace of Pentacles นะคะ The next card นะคะก็คือ The Sun ค่ะ And the last one เลยนะคะก็คือ Wheel of Fortune นะคะ คุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สนุกสนานนะคะ บางคนอาจจะทำงาน outdoor นะคะ บางคนเนี่ยชอบการไปเที่ยวไปช้อปปิ้ง หรือบางคนชอบการเดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติ คุณเป็นคนที่ฉลาดและคุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ และบอกเลยค่ะว่าเขาชอบทุกอย่างที่เป็นคุณ เช่นเดียวกับกองที่หนึ่งและกองที่สอง เพียงแต่ว่าคนของคุณเนี่ยควีนต้องบอกเลยว่าเขาเปิดใจให้กับคุณอย่างเต็มที่มากๆเลยนะคะ และเขาก็รับรู้เลยว่าการมีอยู่ของคุณในโลกใบนี้ช่างเป็นของขวัญอันล้ำค่าและงดงาม คุณช่างเป็นคนที่สดใสร่าเริง และคุณเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานบวกมากๆ เขาชอบที่คุณเป็นคุณและเขารักในแบบที่คุณเป็น เขาไม่คิดที่จะเปลี่ยนคุณเลย เพราะเขารู้เลยว่าคุณคือของขวัญอันล้ำค่าที่ฟ้าส่งมาให้ การที่คุณเป็นแบบนี้เป็น perfect match ที่สุดสำหรับเขาแล้ว เขาไม่ต้องการให้คุณเป็นคนอื่น เขาไม่ต้องการให้คุณนั้นเหมือนใคร เขาแค่อยากให้คุณเป็นตัวของคุณเอง เพราะเขารักในแบบที่คุณเป็น และวินาทีแรกที่เขาได้รู้จักคุณได้คุยกับคุณ เขาก็รู้สึกเลยว่าเขาโชคดีมากๆที่มีคุณ และเขาชอบในแบบที่คุณเป็นอย่างนี้แหละ ชอบเวลาที่คุณให้กำลังใจเขา ชอบเวลาที่คุณปรับตัวเข้าหาเขา ชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน มันดีมากๆ และที่สำคัญคือคุณทำให้เขาเป็นตัวของตัวเอง เมื่ออยู่กับคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟันธงเลยค่ะว่าว่าอะไรก็กรู <laughs> ฟันธงเลยนะคะว่าคนของคุณเนี่ยเขารักทุกอย่างที่คุณเป็น เขาชอบในแบบที่คุณเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโชคดีมากที่ได้เจอเขา และเขาเองก็โชคดีมากๆที่ได้เจอคุณ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวระหว่างคุณและเขาเป็นยังไงนะคะ หรือว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง หรือเขาคิดยังไงกับคุณ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเขาที่คุณอยากจะรู้ อยากจะให้ควีนช่วยส่องใจของเขานะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ See you all in the next clip video นะคะ Bye.